เข้าใหม่นะครับสำหรับรถผู้บริหารนะครับ คันนี้เป็น แอคคอร์ด 2.4 EL นะครับท็อปสุดในรุ่นเบนซินปี 2018 นะครับ คันนี้นะได้มาออปชั่นเต็มๆ เหลือๆนะฮะไฟหน้า Full LED นะฮะเป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ 18 แท้เดิมนะครับ ไม่ครูดไม่เบียดขอบฟุตบาทนะฮะเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับ มีไฟเลี้ยวข้างหูกระจกมี LaneWatch มาให้เสร็จสรรพนะเป็น smart keyless ทั้งซ้ายและขวานะครับ ด้านท้ายเนี่ยมีกล้องถอยหลังพร้อมเส้นสายกราฟิกกับระยะบอกมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเช่นเดียวกัน มีม่านหลังพร้อมม่านไฟฟ้าแอร์หลังมาให้เสร็จสรรพภายในเป็นเบาะหนังฟูๆตึงๆ คันนี้นะครับ เป็น push start นะฮะ นี่ครับมีมาให้เสร็จสรรพพวงมาลัย multifunction นะครับจอ touch screen แท้เดิม 7.7 นิ้วนะฮะนี่ม่านหลังไฟฟ้ามีมาให้เสร็จสรรพนะเป็น paddle shift นะครับคันนี้ใครสนใจนะครับ ราคาหายจากป้ายแดงเนี่ยไป 1 ล้านนะฮะคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 11,500 บาทสนใจทักแชทได้เลยครับ